ครับ ขนมครกเมืองยองนะ แคะกันข้างทาง โบราณ โบราณ เอา
1,000 สามขบอะ
1,000 สามขบอะ สามกูอะ
1,000 สามกู
1,000 สามกู หนึ่ง สอง สาม เอา 3,000 เหรอ
เอา 3,000
เอา 3,000 ครับผม ขนมครกนี่ 1,000 สามคู่นะ คล้ายๆ สามคู่นะ แล้วก็ซื้อไปฝากเขา อ๋อ 1,000 สามคู่ ตรงโน้นก็ขายข้าวต่องว้องเป็นแบบลื้อๆ ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอนนี้ขนมครกก่อน อันกลางคืนมีคนก่อ มีคนแอ่วกะ
มีอะ มีอะ
มีอยู่กะ อ๋อ ก็ยังมัน
ดอกไม้มาดู
กะ มันมีคนไหม ครับผม อ๋อ ตอนเย็นนะ เขาบอกว่าตอนเย็นที่มีคน ตอนนี้มาแอ่วตอนกลางวันนะ เงียบ ดักปิ้งเย็นบอย มาซื้อขนมครก 1,000 สามขบ เอา 3,000 เดี๋ยวจะไปซื้อข้าวต่องว้องที่ปุ้นแหม โบราณ โบราณ ขนมครกเมืองยอง เป็นกล้วยทอดกะ เป็นหยังทอดก็ อันเนี้ย เนี่ย เป็นหยังก็ อันนี้เป็นหยัง กล้วยกะ
อันนี้กล้วยจืนมันแก้วซ้ำ
กล้วยจืนนะ
อันกล้วยซ้ำอะ
กล้วยซ้ำ มันแก้วอะ เออ มันแก้ว เอา 2,000 เอาหั้นก็ เอาสองอย่างนี้ 5,000 เอามะเขือก็ขายด้วย
มะเขือก็ขาย มะนาวก็ขาย
เอา มะเขือก็ขาย มะนาวก็ขาย เมืองยองขายแปลกๆ หน่อย นี่ เอา ดูเห <laughs> มะเขือก็ขาย กล้วยทอด มันทอดนะ แล้วก็อันนี้ เขา ไอ้ขนมครก ผมเคยลืมไปแล้วฮั่น อันข้าวลกหน้าเนี่ยมีกะ มีก่อ ข้าวลกหน้านี่
มีไปขาย
ลืมไปกะเนาะ ข้าวลกหน้าเคยลืมไปเนาะ ครับผม เดี๋ยวซื้อนี่เสร็จ เดี๋ยวผมจะไปดูข้าวต่องว้องตรงนั้นนะ ข้าวต่องว้องแบบโบราณแบบลื้อๆ นะ ตอนนี้ฝนตกมาละ เดี๋ยวซื้อขนมครกนี่ก่อน เมืองยอง เมืองยอง มาเมืองยองนะ ดูแบบต้นฉบับจริงๆ ข้าวต่องว้อง ข้าวต่องว้องเนาะ อันนี้แม่ค้านี่ผมเคยซื้อเขา เขาจำไม่ได้แน่นอน ข้าวต่องว้องเนาะ อันนี้เหรอ อันนี้เขามันเดียวกันกะ
อ๋อ อันเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะ
ข้าวเหนียงไก่ละ
เอาข้าวเหนียงไก่ ครับผม ข้าวเหนียงไก่นะ เออ ข้าวเหนียงไก่ อันนี้เหรอ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ฮ้องหยัง
อันนี้ก็กล้วย
กล้วยเหรอ กล้วยทอดกะ
กล้วยทอด
กล้วยทอดนะ อ๋อ อันนี้เหรอ หยัง อันเนี้ยเป็นหยัง
อันนี้ขนมจืนน่ะ
ขนมจืนเฮ็ดเหรอ หรือว่าเอาเปิ้นมา เฮาเฮ็ดเหรอ
เอาซื้อเปิ้นมา
เอาซื้อเปิ้นมานะ
ขาย
อันนี้ เอานี่ ขายหน่วยก็คือ
1,000 สามหน่วย
1,000 สามหน่วยกะ อันข้าวต่องว้องนี่เหรอ
เหมือนกัน
1,000 สามหน่วย เอาอันนี้ 1,000 อันนี้ 1,000 เหรอ เนาะ ครับผม ซื้อแม่ค้าเขาละ ข้าวต่องว้องโบราณโบราณ เมืองยองนั่น อันนี้ต้นฉบับจริงๆ เมืองยอง ข้าวตอกข้าวแตนนี่เหรอ ข้าวตอกบ้านนี่เหรอ อันเฮ็ดคนเดียว อันนี้เหรอ
อันนี้ก็เฮ็ดเอา
เฮ็ดเอาหวะ อ๋อ โบราณโบราณเมืองยองครับผม
โบราณ
สามลูก 1,000 นะ แล้วก็เอา มันจะมีน้ำอ้อยด้วยนะ โบราณโบราณ
แล้วมาแล้วก็เปิ้นจะกะ
แล้ว นี่ซ้ำนี่เนาะ
ขายหนตางนะผม โบราณโบราณ ขายถึงกี่โมง ค่ำเอากะ เอาหมดวากะ
เอาหมดเลย
อ๋อ
กี่โมงก็มา
กี่โมงก็มาเนาะ อ๋อ ครับผม เดี๋ยวไอ้ขนมครกอยู่ด้านโน้นนะ เอา ไหนๆ ก็ไหนๆ 2,000 ครับผม ดูนะ ซื้อข้าวต่องว้องแบบโบราณโบราณ เชียงตุงครับผม เมืองยอง เมืองยอง อ๋อ มาต้องงานเปิ้นขายโคซอกโลน ครับผม นะ โบราณเมืองยองนะผม
ขายโคซอกโล
ต้นฉบับเมืองยองแต๊ๆ นะ เดี๋ยวดูต่อ ครับผม ก็เนี่ยครับผม เรียกว่าสินค้าของที่พม่าเขามาจัดโอท็อปนะ ตลาดคลองถมเคลื่อนที่แบบบ้านเรา คล้ายๆ บ้านเรานะ มารอซื้อตรงขนมครกเขาขายตรงนี้ โน่นข้าวต่องว้องขายด้านโน้น ซื้อเรียบร้อยนะ มาดูบรรยากาศตอนเย็นแบบเมืองยอง เมืองยองผม เขาเปิดเพลงละ ครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งของทางเมืองยองนะ เขามีกิจกรรมงานอะไรต่างๆ ในชุมชนของบ้านเขานะผม